เอ็กซ์-วัน เอ็กซ์-วัน จะช่วยบำรุงเม็ดเลือดเกล็ดเลือดให้แข็งแรง จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดให้คล่องตัว ช่วยขยายหลอดเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพราะ เอ็กซ์-วัน จะมีส่วนประกอบของโสมถึงสองชนิด ก็มีทั้งโสมเกาหลีและโสมไซบีเรีย และยังมีสารสกัดจากตังถังเช่าหอยนางรม สารสกัดจากใบแปะก๊วย และผงกระชายดำ เลซิตินจากถั่วเหลือง ตังถังเช่าเนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรง ลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดข้อปวดเข่าปวดหลัง หอยนางรมก็จะช่วยปรับการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการทำงานของต่อมหมวกไตที่ทำหน้าที่ควบคุมฮอร์โมนเพศชาย ใบแปะก๊วยก็จะช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อม ลดการเกิดโรคอัลไซเมอร์ กระชายดำก็จะช่วยบำรุงฮอร์โมนทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง เลซิตินจากถั่วเหลืองก็จะช่วยป้องกันภาวะไขมันพอกตับบำรุงตับป้องกันตับอักเสบป้องกันตับแข็ง เอ็กซ์-วัน เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นมาจากบริษัทเบสท์พาวเวอร์เอเชียจำกัด